สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานาจะมาพาฝึกท่าง่ายๆนะคะ ที่ช่วยลดทั้งหน้าท้องแล้วก็กระชับก้นของเราอีกด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราเริ่มจากลงไปนอนหงายกันเลยค่ะ ชันเข่าสองข้างขึ้นมาเท้าชิดกันตรงกลาง มือกดพื้นข้างลำตัว สูดลมหายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้น ขึ้นแล้วให้เขม่วท้องนะคะ ขมิบก้น หนีบต้นขาชิดค่ะ ออกแรงเกร็งด้วยนะคะ วางก้นลง หายใจเข้ามือผลักพื้นยกสะโพก ขึ้นไปแล้วผ่อนลมหายใจออกค่ะ เขม่วท้อง ขมิบก้น ออกแรงหนีบที่ต้นขา วางก้นลง หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้น หัวเข่าสะโพกแล้วก็หัวไหล่เราจะตรงแนวเดียวกันนะคะ ลง อีกสองค่ะ หายใจเข้ายกก้นขึ้น อย่าลืมเขม่วท้อง ขมิบก้น ออกแรงหนีบที่ต้นขา วางก้นลง ขึ้น วางก้นลงไปค่ะ ท่าต่อไปเราตั้งท่าเหมือนเดิมเลย ชันเข่าเท้าชิด แต่คราวนี้เราให้เขย่งปลายเท้ายกส้นเท้าขึ้นมาค่ะ หายใจเข้ามือผลักพื้นยกสะโพกขึ้น อย่าลืมเข่าสะโพกหัวไหล่อยู่ในแนวเดียวกัน เขม่วท้องหนีบต้นขา วางก้นลง ยกส้นเท้าเอาไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกก้นขึ้น เขม่วท้อง ขมิบก้น หนีบขาชิด ออกแรงเกร็งที่ต้นขา วางก้นลง หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้น ขึ้นไปแล้วผ่อนลมหายใจออก อย่าลืมเขม่วท้องด้วย ลง อีกสองครั้งค่ะ หายใจเข้า ยกก้นขึ้น ออกแรงเกร็งที่ต้นขานะคะ หนีบขาชิด ลง ขึ้น วางก้นลง วางส้นเท้าลงไปค่ะ ชันเข่าเหมือนเดิม แต่แยกเท้ากว้างกว่าสะโพกเล็กน้อย ปลายนิ้วมือชนส้นเท้าพอดีเท่าไหวค่ะ สูดลมหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นมา ค้างท่าเอาไว้นะคะ มือกดพื้นเขย่งปลายเท้า แขม่วท้อง เกร็งก้น วางส้นเท้า ไม่วางก้นค่ะ เขย่งปลายเท้าค้างท่า วางส้นเท้าลง เขย่งปลายเท้าขึ้น ลง อีกสองค่ะ เขย่งปลายเท้า อย่าลืมแขม่วท้องเอาไว้ด้วยนะคะ ลง เขย่งเท้าขึ้น วางส้นเท้าแล้ววางก้นลงไปที่พื้น ยกขาขวาเหยียดขึ้นมาให้ตึงขามือจับที่ข้อพับหัวเข่า ดัดปลายเท้าให้น่องตึง พอยเท้า พับเข่าแล้วดึงเข่าเข้ามาหาหน้าอก คลายขายืดให้ตึง พับเข่าวางขาลงไป สลับข้างยกขาซ้ายขึ้นเหยียดให้ตึง มือจับที่ข้อพับหัวเข่า ดัดปลายเท้าเข้าหาตัวยืดน่องให้ตึง พอยเท้าค่ะ ยืดให้รู้สึกว่าข้อเท้าตึง พับเข่า แล้วดึงเข่าเข้ามาหาหน้าอก คลายขา ยกขาซ้ายยืดให้ตึง พับเข่าวางขาลงไป ท่าต่อไปค่ะ พลิกตัวนอนคว่ำ พับแขนสองข้างเข้ามาเอามือซ้อนกัน วางหน้าผากลงไปบนหลังมือ ขยับขาชิดกันตรงกลาง พับขาสองข้างขึ้นมาค่ะ เฟกปลายเท้า หายใจเข้ายกหัวเข่าลอยจากพื้น ขาชิดติดกัน เกร็งก้นต้นขา วางหน้าขาลงไป หายใจเข้ายกเข่าลอยขึ้นจากพื้น ยกเท่าที่เราไหว ท่านี้ยังช่วยให้หลังแข็งแรงอีกด้วยนะคะ วางเข่าลง หายใจเข้า ยกเข่าลอยจากพื้น หนีบขาชิด เกร็งก้นและต้นขา ลง อีกสองครั้งค่ะ หายใจเข้า ขึ้น ลง ยกเข่าขึ้น วางขาลง ต่อไปเอาคางตั้งลงไปที่พื้น เลื่อนมือมากดพื้นด้านข้างลำตัว ปลายนิ้วมือชี้ไปทางหัวเข่า พับเข่าเอาไว้นะคะ หายใจเข้ายกอกยกขาลอยขึ้นจากพื้น ขมิบก้น หายใจออกลง หายใจเข้ายกอกยกขาขึ้น ลง ขึ้น ขาไม่แยกจากกัน หนีบขาชิด ลง อีก2ครั้งค่ะ หายใจเข้ายกอกยกขา มือกดพื้นนะคะ ลง ขึ้น วางตัวลง วางขาลงไปค่ะ มือกดพื้นใต้หัวไหล่ ยกอกขึ้นมาตั้งเข่าในท่าคลาน ปลายเท้าจิกพื้น ยกหัวเข่าโค้งตัวไปด้านหลัง Downward Dog แขม่วท้องผลักสะโพกสูงยืดขาให้ตึง วางส้นเท้าลงไปค่ะ วางเข่าสองข้างตั้งลงที่พื้น วางหลังเท้าราบ หมอบยืดคลายกล้ามเนื้อในท่าเด็ก วางหน้าผากลงไปค่ะ ใครอึดอัดแยกเข่าออก มือกดพื้นดันตัวขึ้นมานั่ง มือวางหน้าขาหลับตาเบา หายใจเข้าออกลึก ใครมีเวลาทำซ้ำ 2-3 รอบก็ได้นะคะ คลิปนี้จบเท่านี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝึกเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกnanaบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ